บิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้ม ยอด กราบสวัสดีนะครับผมคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพามาตกปลายังหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะฮะ วันนี้มาอยู่ด้วยกันที่หมายหัวสูบระบายน้ำนะครับผมนี่ ช่วงเย็นๆนะวันนี้วันนี้มาตามล่าปลาสวายนะครับผมทั้งคืนนะวันนี้ ก็ยันเช้านะครับผมตอนนี้ลงเบ็ดไปประมาณห้าโมงเย็นนะครับผม ลงทั้งหมดห้าคันนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องมาลองลุ้นกันดูว่าจะมีตัวมีผลงานกันหรือเปล่านะฮะ ก็วันนี้ไม่มีน้าๆเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็เงียบๆนะฮะ จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม แต่ส่วนมากจะเงียบนะช่วงนี้ ต้องลองลุ้นกันดูนะครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้จะเป็นแป้งพิซซ่านะครับผมแล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะฮะ เหยื่อก็ประมาณนี้ครับผมเตรียมมาแล้วนะครับ อันนี้หัวเชื้อนะผมน้ำหวานเฮบูบอยนะฮะ ผสมด้วยนมเนยครีม ก็ยังไงก็จะชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็ไปลุยกันยามเย็นวันนี้นะครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราย้ายหมายมายังหน้ามอธนบุรีนะครับผม ก็เลยหน้ามอสะพานกลับรถมาหน่อยนะครับผม ก็ เมื่อกี้ตรงนู้นก็เงียบนะครับผมตั้งแต่สี่โมงถึงประมาณเกือบสามทุ่มนะ แล้วไฟถนนมันดับด้วยนะก็เลยมาหาที่สว่างๆดีกว่านะครับผม ก็ลงห้าคันเหมือนเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองจุดนี้ก็ไม่เคยลงเหมือนกันนะครับจุดบริเวณนี้นะครับผมส่วนมากผมก็จะลงตรงหัวสูบนะครับผม ทีนี้ลมมันตีมางี้ผักตบก็เลยอัดเข้ามานี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะยันเช้านะครับผม โอเคครับผม ก็ ไปลุยกันต่อครับผมว่าจะมีผลงานหรือเราจะแห้วครับผม โอเคครับ กันยุ่งแล้วผม เล็กใหญ่นับหมดนะครับคุณผู้ชม โอ้คันไหลเบาๆนะฮะนี่ นี่ครับผม ไซส์ประมาณสองโล นี่ เล็กใหญ่นับหมดนะผม นี่ รอดครับผมนี้ โอเคครับสวยๆ ประมาณสักสองโลฮะ หลอกออกผม จะตีไปครับนะนะ วันนี้น่าจะใหญ่นะ ย้อนครับผมย้อน มานี่แล้วมานี่แล้ว ตัวนี้น่าจะมีไซส์ครับ เดี๋ยวเราจะพยายามขึ้นตรงนี้ให้ได้ฮะ กดคันโน้มๆมาเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้กินแป้งพิซซ่านะฮะ ลืมจับจี้ โอ้โหไซส์เกือบสิบนะ โอ้โห นี่ครับผม วันนี้ก็เกือบสิบนะ ใหญ่อยู่นะ อืม สวยๆ บิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้ม ยอด เดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักกันนะ โอเค น้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผม ก็ได้ไปสองแต้มแล้วนะครับผม ตัวเล็กหนึ่งแต้ม ตัวใหญ่หนึ่งแต้มนะครับผม ก็ถือว่าเปลี่ยนหมายได้คุ้มค่ามากครับวันนี้ ครึ่งคืนก็ได้ไปแล้วสองแต้มนะครับผม เดี๋ยวลุ้นยันเช้านะฮะ แป้งพิซซ่ายังเหลืออีกสามแผ่น แล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์ยังเหลืออีกสองแถวนะครับผม ยาวๆถึงเช้าแน่นอนนะฮะ โอเคครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม หลอดแห้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่งเกือบตีห้าแล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับผม ปลาก็ยังเงียบอยู่นะฮะ ก็มีน้าข้างๆได้ประมาณไซส์ประมาณแปดโลไปนะฮะ ผมไปช่วยตักอยู่นะฮะ ก็ตั้งแต่ได้ไซส์สิบเอ็ดโลก็เงียบไปเลยนะฮะปลา เดี๋ยวรอดูช่วงหัวน้ำสว่างๆนะว่าปลาจะกินอีกหรือเปล่านะครับผม เหยื่อก็น่าจะเหลือถึงตกถึงประมาณแปดโมงก็จะหมดนะครับผม โอเคครับผม ก็ไปลุยกันต่อครับผม โอเคครับสองแต้มครับนะนะวันนี้ เดี๋ยวจะปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยว จะย้ายไปตรงหัวสูบนะ ถ้าได้ตัวก็จะมีคลิปต่อนะ ถ้าไม่ได้ตัวก็แค่นี้นะครับผม แต้มแรกครับเมื่อคืนไซส์ประมาณสองโลฮะตัวนี้ โอ้เละแล้วไซส์ประมาณสองโลครับนั่นนะ ส่วนตัวนี้ไซส์สิบเอ็ดโลครับผม กว่าไซส์สิบเอ็ดโลนะครับผม สวยๆ ใหญ่ๆ บึกๆ โอเคครับ ก็เป็นผลงานของเมื่อคืนนี้นะครับผม ก็ตัวใหญ่กินแป้งพิซซ่า ตัวเล็กกินขนมปังฟาร์มเฮาส์นะฮะ ตอนนี้ผักตบค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เดี๋ยวถ้าได้ตัวก็จะมีคลิปต่อนะฮะ ถ้าไม่ได้ตัวก็พอแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะย้ายไปตรงหัวสูบแป๊บหนึ่งนะ ก็ ตรงนี้ผักตบมาค่อนข้างจะเยอะแล้ว มีเหยื่อเหลืออีกหน่อยนะเดี๋ยวก็ไปต่อหัวสูบอีกแป๊บหนึ่งสักไม้หนึ่งนะครับผม ก็ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะ ไม่แห้วนะสองตัวนะครับผม เหนื่อยมากเลย ย้ายจากหัวสูบมาเมื่อเย็น แล้วก็มาลงตรงหน้ามอ แล้วก็จะย้ายกลับไปหัวสูบที่เดิมนะครับผม ถ้าได้ตัวก็มีคลิปต่อ ถ้าไม่ได้ตัวก็จบเพียงแค่นี้นะครับนะนะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปยังหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ